กูว่ากูตาย แต่มึงตายก่อนกูแน่ แล้วถ้ามึงตายก่อนกูนะ มึงไม่ต้องให้กูไปชุบด้วย
ทำไมอ่ะ
พอมึงล้มก็ด่ากูไอ้
เขายังไม่ได้ด่าเธอเลย
เธอพอมึงไง กูชื่อกิฟไม่ได้ชื่อเธอ
โอเคค่ะน้องกิฟต์
ค่ะ พวกแบบไอ้คนอื่นพูดค่ะกูก็เออก็ได้อยู่แล้วพอมึงพูดค่ะกูอยากจะอ้วกมากเลย พูดภาษาอะไรวะ
กูก็มี หมายถึง
ต้อง
มีใจอ่ะ
ไม่จำเป็น
เอ้ย
กูก็มี พูดซะกูไม่มีเลย กูก็มี
โอเค ไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบ
ทำไมถึงไม่ชอบอ่ะ
เพราะกูไม่ชอบอย่าให้พูดซ้ำ อ่าน
โอเค ทำไงได้อ่ะแล้วมันไม่สำคัญขนาดนั้นนี่
เออ รู้นี่ <laughs>
คลิปเต็มอยู่ในช่อง YouTube นะครับ อย่าลืมไปดูกันนะครับ ไปกดไลค์ให้ด้วย